ทำได้ไงเนี่ย ราวกับว่ามันมีชีวิตจริงๆเลย อย่างกับเวนอม โดนจับซิลซะแล้ว ล้ำขนาด เอาคุณสมบัติของจอทัชสกรีนมาสร้างโปรแกรมสำหรับซ้อมยิงประตูเหรอ feeling เหมือนเล่นเกมมือถือเลย แต่ใช้ลูกบอลในการทัชสกรีน วัตถุรูปทรงเปลือกหอยนี้มันก็คือ กล่องดนตรีตุ๊กตาบัลเล่นั่นเอง ทีวีใหญ่ขอเสนอ หัวต่อสายยางฉีดน้ำ รูปทรงของมันคล้ายกับ เอ่อ คล้ายไฟฉายเลยเนอะ สามารถหมุนปรับรูปแบบของน้ำได้ด้วย แคนตาลูป เอ๊ะ หรือว่าแตงไทยวะเนี่ย กำลังค่อยๆถูกขัด จนสลายหายไป จนเหลือแต่เปลือก กล่องไพ่สะท้อนแสงสีรุ้งสวยมาก ไอ้ยะ หลังไพ่สะท้อนแสงวิบวับเหมือนกล่องเลย เป็นชุดไพ่ที่เหมาะแก่การนำมาโชว์สับไพ่โชว์ดีดไพ่เป็นอย่างยิ่ง เจ๋ง รูปหัวใจบนกระดาษทิชชู่ พอโดนน้ำแล้วปรากฏว่าทิชชู่เปื่อยเลย ถุยไม่ใช่ รูปหัวใจกำลังค่อยๆสลายเลยฮะมุง เป็นทรายที่ดูคล้ายสกู๊ปไอศครีมมากเลย ว่าไหมครับ แค่ดูคลิปหั่นทรายก็เหมือนได้ระบายความเครียดเลยเนอะ ลงไปแช่อย่างนี้เลยเหรอ ไม่หนาวเหรอเจ๊ อะไรอะง่วงนอนเหรอ หาวใหญ่เลย ถุยจะบ้าเหรอ เขาทำแบบอินเดียแดง อื้อหือปลาขวานน้ำแข็งอย่างโหด มันเหมือนพวกขนมพายเลยครับ ต้องผ่าดูข้างในซะหน่อย แม่จะโว้ย สอดไส้เนื้องัวชิ้นเบ้อเร่อเลย โอ้ เครื่องตัดเหล็กใหญ่มาก น่าจะเป็นเครื่องตัดเหล็กแบบเลเซอร์นะครับ เพราะถ้าเป็นเลสิกจะไว้ใช้ในการผ่าตัดกระจกตานะครับ แก้สายตาสั้นเอียงยาว หวาย น่าจะเป็นขนมมัฟฟินนะครับ สอดไส้อะไรวะ สีเหมือนพวกคาราเมลเลย อุบ้า มีการเอาแผ่นช็อกโกแลตมาวางบนขนม แล้วเป่าลมร้อนให้ละลาย แทนการเอาขนมไปจุ่มช็อกโกแลต ลูกโป่งไม่แตกเหรออาเจ้ยแตกแล้ว แต่ในลูกโป่งก็ยังมีลูกโป่งซ้อนอยู่อีกที กี่ชั้นวะเนี่ย ผมไม่ได้นับเลย รู้แต่ว่าลูกโป่งสีไม่ซ้ำกันเลย เออ ราดน้ำผึ้งไปตามขอบแก้วใช่ไหม ใส่น้ำแข็งใส่น้ำหวานสีม่วงที่คิดว่าน่าจะเป็นรสองุ่น แล้วก็ใส่น้ำมะนาวเหรอ ใส่โซดา เติมน้ำหวานอีกนิดเป็นอันเสร็จ ว้าว บีบครีมแต่งขนมได้สวยมาก มาเป็นกลีบเลย มองผ่านๆนึกว่าเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาเรียงเป็นรูปดอกไม้ซะอีก อือหือ texture ขนมมันดูเนียนตามากเลยอะ เช็ดเด้กรรไกรไขผ้าไหม ถุยไม่ใช่ กรรไกรโคตรเท่อะ เฮ้ยลายผมอย่างเฟี้ยว มองแวบแรกเหมือนเอาเบาะหนังมาทำเป็นรูปหัวใจเลยอะมันคือเค้กใช่ป่าวะ น่าจะเป็นไอศครีมเคลือบช็อกโกแลตนะ ข้างในน่าจะเป็นไส้ถั่วบด ผลไม้ลูกแดงๆที่วางอยู่บนขนมนั้น เป็นลูกราสเบอร์รี่นะครับ ผมจะไม่เล่นมุกราสเบอร์รี่ที่โอ่งมังกรดังๆหรือเปล่า นั่นมันราชบุรี อันนี้ไม่เล่นนะมุกแบบนี้ ขอบอกไว้ก่อนเลย เมื่อกี้นี้แค่แช่น้ำ คราวนี้ดำน้ำเลยเหรอ โหดจัดจัดป๊าดเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแช่น้ำเย็นขนาดนี้ได้ ก็ดูกล้ามสิ อย่างแกร่ง โอ้โห เรียกได้ว่าเฉิดฉายบนถนนสายนี้ เหมือนเอาเครื่องเดินออกกำลังกายมารวมกับการปั่นจักรยานยังไงอย่างนั้น อันนี้แปลกและล้ำจริง นี่คืออุปกรณ์จกตา ไม่ได้หมายความว่าเป็นอุปกรณ์หลอกลวงอะไรอย่างนั้นนะ หมายถึงเอาไว้จกตาสับปะรด อือหือหรือจะเอาไปจกขั้วสตรอเบอรี่ก็ได้ เฮ้ยยาถ้าไม่ตายกระโดดหมุนตัวเตะแบบพันแปดสิบองศา ย่า เฮ้ย สุดยอด ปืนยิงกระสุนฟองน้ำมาพร้อมกับเป้าน้องเสืออ้าปาก ถ้ายิงโดนลิ้นเสือ เอ๊ะ หรือว่าลิ้นไก่วะ ก็จะได้คะแนน แม่ยิงแม่นกันจริงๆ โดนเกือบทุกนัด น่าจะเป็นการทำลวดลายที่ด้ามปืนของเล่นนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะออกมาเป็นจะได เฮ้ย ยัง เฮ้ย เป็นการใช้เลื่อย ปาดโฟม พี ยู ส่วนเกินออกนะครับ What the fuck หอยทากออกไข่ อันนี้ไม่ฟินอ่ะ ออกแนวหน้าขนลุกมากกว่า มันคือแผ่นยางที่เขาเอาไว้ปูพื้นกระบะของรถบรรทุกนะครับ แบบนี้แต่แตนๆพอดีกับกระบะเป๊ะเลย นั่นแน่ มีทำเป็นตา ทำคิ้ว แถมทำตาดำด้วย แล้วก็ทำปากย้าย ปากยืดยาวเป็นยุงเลย โอ้ my gosh เป็นรถรูปทรงเรือจีนโบราณที่ขับเคลื่อนด้วยการแจวเหรอ ยังจะอ้าว ทีวีใหญ่ขอเสนอพัดลมดูดอากาศระบายความร้อนในรถยนต์ แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์อีดอีดอีดติดตั้งง่าย เออ นี่ควันปุ้นปะเนี่ย เอ๊ะ ฝังอะไรลงไปใต้ดินน่ะ มันเหมือนเป็นยางเส้นแบนเลย เป็นสายไฟเส้นแบนหรือเปล่า น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกสายยางหรือเปล่า ไก่จ้าแห่น้ำมันสายยัน วางน็อตสองตัวบนแผ่นไม้ วางห่วงเหล็กลงไปตรงกลาง จากนั้นก็เอาห่วงเหล็กเรียวยาวมาล็อกห่วงเหล็กไว้ โดยใช้สกรูยึดก็เป็นวิธีที่ดีนะ โอ้ อานจักรยานมีโช้คด้วย มันมีประโยชน์ยังไงใครทราบบ้าง ช่วยให้ไม่ปวดเมื่อยบั้นท้ายมากตอนปั่นจักรยานนานๆเหรอ หรือเปล่าวะ เป็นรถแมคโครของเล่นบังคับ ที่มีขนาดใหญ่กว่ารถแมคโครบังคับทั่วไป รับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะเนี่ย สองคนนี่ก็น่าจะร้อยโลได้แล้วมั้ง ทนทายาท น่าจะเป็นการตัดแผ่นโฟมแผ่นฟองน้ำนะครับ เพื่อทำเป็นพื้นรองเท้านะ และดูเหมือนว่าจะเป็นรองเท้าแตะด้วยแหละ เป็นไงวิเคราะห์ละเอียดไหมล่ะ อะไร เอาลูกบอลขนาดใหญ่มาพันด้วยได้เหรอ มันเป็น product แบบไหนกันนี่ น่าจะเป็นการนำสายรัดพลาสติกนะครับ มาม้วนมาพันกับแกนกระดาษ ประมาณว่าถ่ายโอนจากม้วนหนึ่งมาอีกม้วนหนึ่ง มั่งนะ ไอ้ผงขาวๆที่เขาใส่เข้าไปในภาชนะคล้ายหม้อขนาดใหญ่ยักษ์นั้น น่าจะเป็นพวกผงพลาสติกหรือเปล่า ประมาณว่าเอาพลาสติกมาใส่แม่พิมพ์ขึ้นรูปทำเป็นอ่างขนาดใหญ่ จินตนาการผมล้ำไหม อ๋อ เป็นเครื่องช่วยยกก้อนคอนกรีตที่ตัดไว้ขึ้นมานี่เอง เยี่ยมเบย น่าจะเป็นห่วงโซ่ที่ทำมาจากพลาสติกนะครับ เครื่องตัดน่ารักจัง มองผ่านๆนึกว่าไฟแช็ก ป๊าดบอกได้คำเดียวเลยครับว่า เทคนิคนี้แพรวพราว นวัตแบเอ้ย นวัตกรรม แขนกลหุ่นยนต์ช่วยในการหยิบจับยกของหนักๆ อันนี้ดีแฮะ ช่วยไม่ให้กระดูกหลังของคนยกทำงานหนักเกินไป ป๊าดดูจากลีลาการขูดแป้งแล้ว พี่แกต้องเคยเป็นนักไวโอลินเก่ามาก่อนแน่เลยอะถ้าอย่างได้ มันน่าจะเป็นเมนูเกี๊ยวซ่ารูปแบบหนึ่งนะครับ เพียงแต่รูปทรงออกกลมๆนิดๆ เฮ้ย อะไรไม่รู้กูเฮ้ยไปก่อน มีการแรปฟิล์มสุญญากาศด้วย มันคือประแจนะครับ แต่ถ้าไปโดนมันก็จะรู้สึกอายนิดๆ เพราะว่าโดนประแจแฮ่นั่นมาประจานว้าวว้าวใช้ถอนตะปูได้ด้วย แม่น่ารักจริงๆ เหยียบหลังให้ด้วย หายเมื่อยเลยไหมล่ะ แสบจริงๆ อืม สิ่งที่ใส่ลงไปในหลุมมันดูคล้ายน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ แต่เนื้อมันดูหนืดกว่า นี่กูวิเคราะห์อะไรอยู่เนี่ย ฮะ อุ้ยเป็นรูปเลมอนเลย Holy moly นี่เขาสร้างบ่อน้ำโดยการขุดดินเป็นหลุมขนาดใหญ่ แล้วก็เอาผ้ายางผ้าใบมาปูหรือนี่ เห็นแล้วอยากสมิมวิ่งเลย อือหือ แพ็คเหมือนไม่อยากให้แกะเลยอะ <laughs> ค่าส่งไม่แพงนะ แพงค่าเทปพันนั่นแหละ กล่องหนึ่งใช้เกือบหมดม้วน เหมือนช็อกโกแลตเลยเนอะ แต่ไม่น่าใช่หรอกครับ น่าจะเป็นดินนั่นแหละ แต่พอดูไปดูมา ผมว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตนั่นแหละ เฮ้ย น่าจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะครับ ราดลงบนถั่วอะไรวะ อุ๊ย สีคล้ายคาราเมลเลย ป๊าด องค์ประกอบเยอะมาก ทำขนมอะไรนี่ คล้ายๆเวเฟอร์ มองแวบแรกนึกว่าพาย ไม่ใช่นี่ ผ่าดูข้างในจักหน่อยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ อู้ สเต็กเหรอ หิวเลยกรู ปืนจุดเตาแก๊สรุ่นนี้ผมว่าดีนะ ถ้าไฟหมดแก๊สหมดก็แค่เปลี่ยนไฟแช็กเฉยๆเอง ประหยัดกว่าซื้อปืนยิงแก๊สใหม่เยอะเลย ไฟแช็กอันนึงก็ประมาณสิบบาทเอง อือหือ ลงทุกอย่างยกเว้นกล่องโฟม น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกด้ายหรือเปล่า ใครทราบก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ อุบะ ระบบกลไกการเปลี่ยนรางเปลี่ยนเส้นทางรถไฟฟ้า ล้ำเป็นบ้า เอ้านึกว่าสองรางนี้คือรางเดียวกันซะอีก คนละรางเหรอ ว้าว เมนูอะไรเนี่ย คล้ายๆไข่เจียวเลย ไม่ติดกระทะเลยย่า แถมไม่ได้แดกด้วยปะโถ รถขนอิฐรุ่นนี้ ขนง่าย แถมขนได้เยอะมาก อือหือ ดูเขาจับผ้าเขาสิ เสียวเข็มทิ่มมือชิบเป๋ง เย็บเป็นรูปอะไรนี่ อยากรู้ เดาว่า น่าจะเป็นการผลิตพวกอิฐบล็อก อิฐคอนกรีตหรือเปล่า ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลย น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ขุดดินเตรียมแปลงสำหรับปลูกพืชผักนะครับ แต่ที่ผมสงสัยก็คือว่าดินจากการขุดที่เอามากองไว้ตรงกลาง มันมีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่า วัสดุที่เอามาเจาะรูนี้ น่าจะเป็นอลูนะครับ อลูมิเนียมเหรอฮะ เปล่าอลูมิไลท์อะไรไม่รู้นี่แหละ หยอกๆอลูมิเนียม โอ้โห ยอมใจในความอุตสาหะจริงๆ แค่เห็นก็ท้อแล้วอะอย่าบอกนะว่านับเม็ดด้วย เป็นการใช้เครื่องจักรเฉือนตัดโลหะ ทำเป็นฟันเฟืองขนาดใหญ่มหึมามหึไป เออพูดไปเรื่อย เมื่อสักครู่นี้เป็นการเฉือนเนื้อโลหะนะครับ เพื่อทำให้เนื้อโลหะเป็นร่องๆเป็นฟันเฟือง แต่คลิปนี้เป็นการสตาร์ฟเกลียวในรูโลหะ ไปชมการผลิตรองเท้าสลิปออนตั้งแต่ต้นจนจบกันครับ นอกจากรองเท้าสลิปออนจะใส่สบายแล้ว ยังสามารถเอาไปยื่นธนาคารเพื่อกู้เงินได้อีกด้วย ถุยนั่นมันสลิปเงินเดือน อย่างฝืนน่ะมุกนี้ นอกจากจะไม่ฮาแล้วพาคนดูเครียดด้วย เอาลวดทองแดงมาม้วนขดเป็นสปริงแบบง่ายๆ โดยเอาไปพันกับสกรูหรือไม่ก็ตัวน็อต Very good idea เช็ดเด้ ลากเส้นต่อจากหัวมาที่เคราทรงนี้อย่างเอาสะเดาไปเลย หล่อสัตว์ป่า
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน